ครับสวัสดีครับ FC พ่อสมานพารวยมื้อนี้พ่อสมานพารวยก็สิมานำแนวทางมาสรุปตัวเลขให้วันที่ 16 มิถุนายนนี้เนาะครับเนาะเมื่อคืนพ่อหมานกะมาฝันดีดีเมื่อคืนพ่อหมานก็ฝัน งวดนี้เพิ่นก็สิโปรดสิผายเพิ่นคือสิให้ออกคือเก่าหั่นล่ะ เลขพ่อสมานสิสรุปให้มื้อนี้ก็มีเลขก็มีหลายตัวเติบอยู่แต่ว่าพ่อสมานก็มีมากแข้งอยู่2ตัวแต่ว่า แนวอันนี้แล้วแต่เพิ่นสิเมตตาเด้อ ให้เป็นแนวทางซื่อ FC ผู้ใดเข้ามาเบิ่งผู้นี้ก็กดไลค์กดแชร์กดให้พ่อหมานไป ฝากพี่ฝากน้องเด้อให้พ่อหมานแบ่ง บุญแบ่งบารมี พ่อหมานก็คิดว่ามันก็สิออกอยู่เมื่อคืนพ่อหมานก็ฝันเห็นแต่แนวเก่าๆก็ฝันดีเมื่อคืนนี่ก็คิดว่าเพิ่นสิให้ออกอยู่ดอก ก็พ่อหมานก็สิสรุปตัวเลขให้มื้อนี้วันที่16 มิถุนายนเนาะครับเนาะ มันก็มีอยู่ เลข3ตัว8คำมันก็เลข15คำผมจุดได้878นะครับเนาะแล้วก็7 8คำผมได้907แต่ว่า2ตัวประมาณก็สิให้แนวทางไปเมื่อวันที่16นี่ ขอให้เป็นแนวทางพิจารณาเบิ่งเนาะ FC พ่อสมานพารวยก็ได้2ตัวกับ87 50 76 14 35 75 90 07 40แต่ว่าพ่อหมานก็มีมักอยู่2ตัวนี่เด้อ FC พ่อสมานพารวย เขามาเบิ่งมาชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้พ่อสมานกดติดตามนี่เด้อครับเห็นบ่พ่อสมาน ให้เบิ่งพ่อสมานก็สิมีแนววงกลมให้เบิ่งครับแนว ตัวพ่อสมานมาก ผมคิดว่าเพิ่นก็สิให้ออกอยู่ดอกเทพบุตรเทวดาพระอินทร์พระพรหมก็ได้เพิ่นอาจสิลิตน ลูกหลานผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วให้ร่ำให้รวยให้คิดสิ่งใดก็สมความปรารถนาเนาะครับเนาะนี่ FC เห็นบ่ครับเห็นชัดบ่ เห็นชัดแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ ให้ความคิดเห็นพ่อสมานพารวยเนาะครับเนาะงวดนี้พ่อสมานพารวยก็ให้แนวทาง อยู่ซ้ำนี่ก็ ออกบ่ออกก็จะสิว่ากันเนาะครับเนาะของบ่เห็นตัวพ่อสมานก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิให้ออกตัวใดรางวัลที่1หรือเลขท้ายรัฐบาลตัวใดพ่อหมานก็บ่ฮู้ว่ามันเพิ่นสิให้ออกตัวใด ตัวนี้พ่อหมานก็นำแนวทางให้ FC พ่อสมานพารวยเนาะ งวดวันที่16นี่ก็ผมก็คิดว่าเพิ่นสิให้ออกคือเก่าหั่นละเพราะว่าฝันดีอยู่ ท้ายสุดนี่ก็ขอให้อวยพรให้ท่านผู้ชม FC พ่อสมานพารวยเข้ามาเบิ่งมาชมนี่ก็ขอให้โชคดีวันที่16ไปตามๆกันเนาะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แบ่งปัน ตัวเลขให้เบิ่งนำกันเนาะครับเนาะคลิปนี้ก็พ่อสมานกับสวัสดีครับพ้อกันวันที่16เนาะครับเนาะครับสวัสดีครับ